สวัสดีค่ะ อัปเดต เราจัดสวนหน้าบ้านใหม่นะคะวันนี้ ค่ะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ อันนี้คือต้นกาหลงหน้าบ้าน ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วก็จับมันสานๆกัน เอาไว้ให้เวลาเขาแตกใบเต็มที่แล้วก็ออกดอก เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นไม้ดัด ของเราอันที่เห็นอยู่อันนั้นคือ กล้วยหอมเตี้ย ที่อยู่ในกระถางเล็กๆตรงนี้คือ อะไรนะชมพู่เพชร ก็อันนี้เป็นโพตกกระถาง บอนไซดัดแบบตกกระถาง อันนี้ก็เป็นโพดัดเหมือนกันค่ะ ก็กำลังใบเขาแก่ละเดี๋ยวกำลังจะต้องตัดใบเขาทิ้งแล้วก็ดัดใหม่นะคะ นี่เป็นเข็ม แล้วก็โพแล้วก็ ในกระถางตรงนี้ก็จะมีไทร ต้นนี้คือไทร อันนี้ก็จะเป็น มะนาวเทศนะคะ ค่ะก็มีแค่นี้ละค่ะ